สวัสดีพี่น้องมาเบิ่งตลาดรถไฟมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งตลาดรถไฟ มีแต่ขายอาหารบ้านเฮามีกบมีอึ่งมีกบมีเขียดพี่น้องเอ้ยสารพัดเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่ง ย่างออกมาเอาหันคนหลายโพดแล้วย่างออกมา นี่ล่ะครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาเข้ามาทางพี่ละ สวนรถไฟสวนรถเอ่อ ตลาดรถไฟพี่น้อง ตลาดรถไฟพี่น้องตลาดรถไฟ ที่กับตลาดรถไฟคลองตัน อยู่ ใกล้โรงงานมักกะสันนี่แหละครับพี่น้องโรงงานมักกะสัน ตกปิ้งกะซีก็มีพี่น้อง ทุกอย่างอย่างมี ยาหนอกยานาง มี เป็ดไก่เอาสดๆก็ได้พี่น้องเป็ดไก่เอาสดๆก็ได้ สั่งได้สดๆถอนขนได้ค่าที่ สตนสตอมีอาหารใต้อาหารอีสาน อาหารใต้อาหารอีสาน มีทั้งนกทั้งเต่า พี่น้อง
มันคักแต่บัดนี้
อืม โอ้ยเป็นตาขัดแท้เนาะ เออ ออกแล้วพี่น้องเอ้ยออกแล้วออกแล้วหลายอย่างหลายแนวอาหารบ้านเฮาหลายอย่างแฮง พี่น้องเอ้ย หาหม้องจอดรถบ่ได้ดอก เดี๋ยวแต่สิหาสิเฮ็ดเอาพี่น้อง แม่เป้งสองร้อย แม่เป้งสองร้อย
อีหยังน่ะ
เราบอกว่าเอาบอล
ฮะ
อืมเอาบ่แม่เป้งสองร้อยพุ่นน่ะ
เราเอาบอกว่าเอาบอล
แล้วแต่พ่อ เอา อย่าเราบ่กล้าซื้อ
แม่เป้งสองร้อย อันนี้แม่งหยังนี่
นั่งจักจัน
นั่งนั่ง อืม ตัวหน้าสิมาเอานี่มากินแม่เป้งนี่ละ แม่เป้งแม่เป้งหนูเหนือมีหมดพี่น้องอาหารบ้านเฮาไข่ผงไข่ผำมี โอ้ยอึ่งอึ่งอึ่งพี่น้องเอ้ยอึ่งอึ่งอึ่งกบ มีทั้งกบทั้งอึ่งพี่น้องเอ้ย มีทั้งกบทั้งอึ่ง นี่พิกัดตลาดรถไฟคลองตันเด้อพี่น้องเอ้ย ตลาดรถไฟทั้งกบทั้งอึ่งทั้งหวกทั้งกบทั้งเขียดทั้งหวก ก็มีพี่น้อง มึง ถ้าเบิ่งมันเห็ดเพาะ
ปลาตะเพียน
โอ้ย
ยางมาหลายรอบกลับมาพอตลาด
เห็ดเพาะก็มีพี่น้องเห็ดเพาะก็ออกแล้วแมงจีนูนก็มีกัน แมงจีนูนก็มี ตั๊กแตนก็มีพี่น้อง ตั๊กแตนก็มีแมงจีนูน ถุงละร้อย
สี่ร้อยค่ะ
ถุงละร้อย
เอาครบป่ะคะ
ถุงนู่นถุงละร้อย มีจักจั่นก็มี จักจั่นก็มีบักยางก็มีพี่น้องเอ้ย อืม ตะนายคน อึ่งโลละห้าร้อยพี่น้องเอาออกออกออกแล้วคนหลายโพดออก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  ซื้อของแล้วออกคนหลาย พี่น้องเอ้ย จะได้สมปูสมปลาหวกก็มี อือ ไข่มดแดงก็มีบัดนี้แม่เป้งก็หลาย ปลาก็มี อืม ตาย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  เอาละเอาละพี่น้อง ออกแล้ว นี่คือตลาดคลอง ตลาดรถไฟคลองตันนะครับตลาดรถไฟคลองตันนะครับรถไฟกำลังจะมา
ลูกค้านะครับหลบรถไฟก่อนนะครับ
นี่บักมีบักเมื่อยโอ้ยบักยางคักพี่น้องเอ้ย คักหลาย รถไฟกำลังสิมาพี่น้องเลย
พ่อค้าแม่ค้านะครับบอกลูกค้านะครับบอกลูกค้าด้วยนะครับ รถไฟมาเร็วนะครับระวังรถไฟด้วยนะครับ
รถไฟกำลังสิมาพี่น้องเลย
อย่าเพิ่งข้ามนะครับอย่าเพิ่งข้ามนะครับ
คือตลาดรถไฟของแท้พี่น้องเลย รถแล่นเร็วนะพี่น้องเลย รถไฟของแท้นะพี่น้องตลาดรถไฟคลองตันนะพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่คือตลาดรถไฟพี่น้อง ที่กับตลาดรถไฟคลองตันเนาะพี่น้องเลย ถามแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
หมดแดงบาทเท่าไหร่ หมดแดง ใครใครไหม ใครมันอ่ะ โอ้เจ็ดร้อย
<laughs>